สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ได้รวบรวมข้อมูลสำคัญจาก trailer ล่าสุดจากผู้พัฒนา Big Games ในเกม Roblox อีกทีนะครับ ซึ่ง map นั้นมีชื่อว่า Pet Simulator 99 สำหรับใครที่พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับผมก็มาดูในช่วงต้นของ trailer นี้กันก่อนดีกว่านะครับว่าผมเนี่ยสังเกตเห็นอะไรบ้าง จากที่สังเกตเนี่ยเห็นได้ชัดเจนเลยว่ามังกรตัวนี้มาอีกแล้วนะครับ <laughs> มันมาอีกแล้วจากในภาค Pet Simulator X เนี่ยเข้าเกมมายังไงก็เห็นอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ามันอยู่ในโซนแรกเนาะแต่ถ้าเราลองมองกว้างๆเนี่ยจะเห็นได้เลยว่า map มันไม่เหมือนเดิมครับ map มันดูแบบเขาตั้งใจทำขึ้นมานะถ้าเป็นภาค X เนี่ย map มันจะเป็นแบบทางตรงใช่ไหมซึ่งมันก็สวยแหละแต่ภาคนี้เขายกระดับครับให้มันดูมีความชัดตื้นของลึกในฉากด้วยนะจะเห็นได้เลยว่าภูเขาด้านหลังเนี่ยมันน่าจะอยู่ไกลกว่าฉากที่เราจะเดินไปได้ถ้าใครไม่เข้าใจไม่เป็นไรเอาเป็นว่า map มันสวยขึ้นแล้วกันแล้วก็ในช่วงต้นนี้ถ้าใครไม่สังเกตเนี่ยก็คงจะมองข้ามไปเลยนะครับมันอยู่ตรงนี้ฮะเจ้าคานสีม่วงชมพูชมพูม่วงๆอะไรตรงนี้เนี่ยแหละที่ป้ายเขียนข้อความไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ซึ่งผมได้ลองซูมเข้าไปอ่านดูแล้วนะปรากฏว่ามันคือการโคลนสัตว์เลี้ยงจาก map ภาคก่อนมาสู่ภาคนี้ครับตรงนี้เผื่อใครไม่รู้เนาะก่อนหน้านี้เขาก็เคยเกริ่นไว้แล้วนะครับว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยจากใน map ภาค Pet Simulator X สามารถโอนมาสู่ภาคใหม่ได้แต่เหมือนตอนนั้นเขาจะบอกว่าเฉพาะตัวใหญ่นะเดี๋ยวเรื่องนี้ค่อยมาดูกันอีกทีแล้วกันพอ map ออกมาอีกทีเนาะ มาสู่ฉากต่อไปในวินาทีที่ 7 จะเห็นได้เลยนะครับว่า map เนี่ยเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน โดยเฉพาะพื้นที่ area ในการฟาร์มเหรียญมันจะเล็กลงมามากๆ ซึ่งมันดีนะครับ ในภาค X เนี่ยพื้นที่มันจะใหญ่มากใช่ไหมเวลาเราฟาร์มเหรียญฟาร์มอะไรพวกนี้ถ้าใครที่ไม่ได้เติมเพื่อซื้อแม่เหล็ก ก็คือเราจำเป็นจะต้องเดินไปเก็บเหรียญอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมครับ ซึ่งพื้นที่มันใหญ่ด้วยไง มันก็ต้องใช้เวลาในการเดินไปด้วย แต่ว่าภาคนี้พื้นที่เล็กลงฮะ และนั่นก็หมายถึงการเดินที่น้อยลงไปด้วยนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของประตูเปิดพื้นที่ใหม่ อันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรที่แปลกใหม่ไปมากมายเนาะ ก็คือฟาร์มเหรียญเปิดโซนใหม่อะไรพวกนี้ปกตินะครับ แต่มาดูตรงนี้หน่อยดีกว่าฮะ ป้ายบนมุมซ้ายเนี่ยมันคือของรางวัลครับ ของรางวัลเนี่ยจะ drop ทุกๆ 1,000 ไลค์ ซึ่งของรางวัลนี้คืออะไรก็ยังไม่รู้นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของฟังก์ชันต่างๆกันดีกว่านะครับ มาดูบนนับจากซ้ายไปเลยดีกว่านะ มันล็อกไว้อยู่นะครับ แต่ว่าดูจากรูปลักษณะเนี่ยมันคือกล่องของขวัญ อันขวาที่ล็อกอยู่อันต่อไปคือบ้าน อันนี้ผม ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ไม่รู้เลยจริงๆว่าคืออะไรนะ แต่ถ้าให้เดาน่าจะเป็นที่วาร์ปนะครับ อันนี้เดานะครับ ไม่รู้เหมือนกัน มาที่ล็อกอันสุดท้ายนี้แน่นอนว่าคือสเก็ตบอร์ด แล้วสเก็ตบอร์ดนี่มันจะโอนมาได้มั้งไหมผมอยากให้โอนมาได้นะ ว่าภาค X เนี่ยผมก็มีอันดีๆหลายอันอยู่เหมือนกันนะ ไม่ว่าจะในช่วงอีเวนต์ทำภารกิจอะไรพวกนี้มีเยอะนะ ถ้าโอนมาได้ก็น่าจะดี มาสู่อันซ้ายล่างนะครับ ที่มีจุดสีแดงแล้วก็ลูกศรคล้ายๆรีไซเคิลแต่ถ้าให้เดาจากรูปลักษณะ แล้วลองเอาไปเปรียบเทียบกับ map อื่นๆเนี่ยมันเหมือน rebirth มากครับไอการเกิดใหม่เนี่ยมันเหมือนมากนะ อันต่อมารูปแมวนี้ก็แน่นอนครับเป็นสัตว์เลี้ยงเนาะแล้วก็อันต่อมา ที่เป็นนิ้วชี้ อันนี้บอกไม่ถูกจริงๆว่าคืออะไร จะบอกว่าเป็นที่กดเหรียญก็ไม่น่าใช่นะ อันนี้ผมเดาไม่ถูกจริงๆว่าคืออะไรนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูในเกมจริงๆแล้วกันเลื่อนลงมาก็จะมีเหรียญแล้วก็มีเพชรเหมือนเดิมเลย มาดูข้างล่างตรงนี้กันบ้างดีกว่า ตรงนี้ก็น่าจะเป็นคอลเลกชันสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ ก็คือกระเป๋าเก็บสัตว์เลี้ยงนั่นแหละเอาง่ายๆ ก็น่าจะคล้ายๆภาค X เลยนะครับ ส่วนทางด้านขวาตรงนี้ก็คือ rank นั่นเอง จะเห็นได้เลยว่า rank เริ่มต้นเนี่ยก็คือ noob แต่ที่ผมสงสัยคือทำไมมันมีภารกิจอยู่ด้านล่างด้วย นี่น่าสงสัยเพราะว่าในภาค X เนี่ยการที่ rank จะขึ้นได้นะครับต้องฟาร์มจากพวกกองเหรียญกองเงินกองทองอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ว่า rank ในภาคนี้เนี่ยเหมือนจะเปลี่ยนใหม่นะครับก็คือน่าจะเป็นการทำภารกิจแทนมากกว่า เพราะผมก็ไม่เห็นหลอดเลเวลของ rank นะแต่ว่ามันเป็นภารกิจให้ทำก็คือทำลายเหรียญ10 เหรียญไม่ยากไม่ยากเท่าไหร่ แล้วก็มีของขวัญให้ด้วยนะครับแต่ถ้ามาสังเกตด้านล่างตรงมุมขวาตรงนี้เนี่ยอันนี้เอาจริงๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะถ้าให้ผมเดาน่าจะเป็นข่าวสารเกี่ยวกับอัปเดตเกมอะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้นะครับมาดูฉากนี้หน่อยดีกว่านะครับในวินาทีที่ 11 นะนี่ครับระบบ rank แบบใหม่จริงด้วย คือเราต้องทำภารกิจฮะแต่ไม่ใช่ว่าทำภารกิจเดียวนะครับต้องทำอีก 13 ภารกิจครับโอ้โหแต่ก็น่าสนใจฮะไม่ใช่ว่าเป็นการตีเหรียญไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็ rank ขึ้น rank ขึ้นอะไรประมาณนี้ก็ถือว่ามีเป้าหมายให้ทำแล้วกันเนาะแล้วพอทำภารกิจเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้1 star หรือว่า1ดาว ซึ่งดาวตรงเนี้ยไม่แน่ใจก็น่าจะเกี่ยวกับ rank เนี่ยแหละไปดูฉากต่อไปดีกว่าในฉากนี้คือเขาได้เปิดโซนใหม่นะครับในวินาทีที่ 16 เนาะแล้วก็มาสังเกตตรงนี้ฮะรูปบ้านตอนนี้มันไม่ได้ล็อกแล้ว หลังจากที่เขาปลดล็อกโซนใหม่ไปแล้วนั่นเองก็น่าจะเป็นที่วาร์ปนั่นแหละตามความเข้าใจเนาะมาดูฉากนี้กันครับฉากนี้ในวินาทีที่ 18 จะเห็นได้เลยถึงความอลังการ <laughs> คืออลังการมากโดยเฉพาะตรงที่เปิดสัตว์เลี้ยงเนี่ยโอ้โหเขายัดไปเยอะแค่ไหนเนี่ย <laughs> แต่มันเยอะมากครับเหมือนเขาจะเอามารวมในโซนโซนเดียวเลยนะก็คือไม่แยกโซนแล้วแต่ว่าสัตว์เลี้ยงจะเปิดได้ก็ต้องปลดล็อกโซนก่อนด้วยนะก่อนที่จะไปดูป้ายใหญ่ๆตรงนั้นนะครับมาดูที่ตรงนี้ก่อนดีกว่าตู้จดหมายก็มาใน map ใหม่เหมือนกันนะครับ ก็มีแค่นี้นั่นแหละไปดูที่ป้ายใหญ่เหมือนเดิมดีกว่าป้ายใหญ่ๆตรงนี้ที่มีสัตว์เลี้ยงขนาดใหญ่นะครับ3ตัวด้วยกันหลังจากที่ผมซูมเข้าไปดูแล้วนะครับเขาเขียนว่าเปิดสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ที่ตู้ที่ดีที่สุดของคุณแต่ด้านล่างข้อความสีฟ้าตรงนี้เนี่ยเหมือนจะกำกับไว้เลยนะครับว่าต้อง rebirth ก่อนแต่ผมมองไม่เห็นแฮะว่ามัน rebirth กี่ครั้งแต่น่าจะ2ครั้งไหม <laughs> มันซูมแล้วภาพมันแตกนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะซูมให้เห็นให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะครับสำหรับคนดูเนาะแต่ว่ามันคือการ rebirth แน่นอนโอ้โหสรุปว่ามันมีระบบการ rebirth จริงๆนะมาดูในฉากนี้กันหน่อยดีกว่านะครับในวินาทีที่ 20 คือแบบโอ้โหรายละเอียดมันเยอะมากครับเพิ่งถึงวินาทีที่ 20 แล้วเนี่ยสำหรับอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆการอัปเกรดนะครับถ้าใครจำได้แต่ว่านี้เหมือนเขาจะเปลี่ยนใหม่นะถ้าเป็นภาค X เนี่ยมันจะมีตู้ของมันเลยใช่ไหมหรือว่าเรียกอาคารหลังหนึ่งดีช่างมันแล้วกันเอาเป็นว่ามันจะมีสถานที่ในการอัปเกรดของมันอยู่เนาะแต่ว่าพอมาในภาคนี้เนี่ยมันเหมือนจะเป็นโซนๆไปเลยนะครับจากที่เห็นเนี่ยก็คือการเพิ่มความเร็วนั่นเองใช้30เพชรเนาะไม่เยอะมากมายมาดูฉากนี้กันฮะฉากนี้เนี่ยในวินาทีที่23ก็คือการปลดล็อก area ที่ 3 <laughs> จะพูดที่ 4 แล้วเมื่อกี้นี้เป็น area ที่ 3 นะครับตรงนี้ แล้วก็ป้ายข้างหน้านี้เหมือนจะเขียนว่า buy more pets ใช่ไหมก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมาย แต่ที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับ ในปราสาทหลังที่เราเห็นอยู่เนี่ยแหละ มันน่าสงสัยมากฮะ ข้างในมันจะมีอะไร ค่อยว่ากัน ค่อยว่ากัน เพิ่มมาอีกวินาทีหนึ่งครับ ในวินาทีที่ 24 ที่รับเพชรจะอยู่ใน area ที่ 3 นะ ตรงนี้เลย ปลดล็อกปุ๊บก็มองขวาเจอเลยนะครับ แล้วก็กลับไปดูที่ rank นะครับ จะเห็นได้เลยว่าภารกิจเนี่ยมันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว มาดูในช่วงนี้กันหน่อยดีกว่านะครับ ในวินาทีที่ 28 จะมีจุดสังเกตอยู่ตรงนี้ฮะ ตรงที่อัปเกรดของเรา ก่อนหน้านี้คือเดินเร็วใช่ไหม มาที่โซนนี้นะครับ จะเป็นสัญลักษณ์แม่เหล็กนะ ก็น่าจะเป็นการเก็บเหรียญได้กว้างขึ้นนั่นแหละ น่าสนใจ น่าสนใจ มาดูฉากนี้กันหน่อยดีกว่านะครับ ในวินาทีที่ 28 มันคือตู้ใหม่ฮะ ที่ไม่เคยมีในภาคก่อนหน้านี้อย่างแน่นอน นั่นก็คือตู้ใส่สัตว์เลี้ยง อ่ะ พูดอย่างนี้อาจจะตรงตัวไปหน่อย มาดูอีกนิดนึงนะครับ นี่ฮะ พอเราเข้าใช้ตู้เนี่ย จะเห็นได้เลยว่าเราสามารถอัปเกรดการใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่มได้ครับ แล้วที่ดีกว่านั้นคือสามารถใช้เพชรในการอัปเกรดเพื่อเพิ่มสัตว์เลี้ยงได้นั่นเอง ก็คือเอาแบบง่ายๆ ไม่จำเป็นต้องเติม Robux ก็สามารถเพิ่มสัตว์เลี้ยงได้นั่นเอง อันนี้โคตรดีนะครับ แต่ผมก็ยังสงสัยอยู่นะว่า เฮ้ย เขาจะใจดีขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ไหม สงสัยไหม คือใส่สัตว์เลี้ยงได้ 99 ตัวเลยเหรอ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเอาเป็นว่า map มาเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูกันอีกทีเนาะ สายฟรีน่าจะชอบ มาอีกช่วงหนึ่งก็คือในวินาทีที่ 31 อันนี้เขาเข้ามาในกระเป๋านะครับ ก็คือกระเป๋าอันนี้เลย ซึ่งมันมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยครับ มีทั้งสัตว์เลี้ยง น้ำยา และก็สมุดอันนี้ถ้าเราลองเอาข้อมูลจากในแบบเก่ามาเนี่ยก็คือการ enchant ใช่ไหมอัปเกรดสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้นะครับ แต่พอมาในภาคนี้เนี่ยเหมือนจะมันมีสมุดอะมันมีสมุดเข้ามา แล้วก็ปลดล็อกตาม rank อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มี premium enchant slot อันนี้ก็น่าจะต้องใช้ Robux นะ เพราะว่ามันเขียนพรีเมียมนั่นเอง ก็น่าจะเป็นเสริมพลังให้กับสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้นี่แหละ ตีแรงขึ้นวิ่งเร็วขึ้น ขุดเร็วขึ้น แต่ว่าไม่ใช่การอัปเกรดตามสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวแล้วนะ แต่ถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วดีก็โอเคครับ มาสู่ฉากต่อไป อันนี้โอ้โห พอดูใกล้ๆแล้วมันก็อลังการเหมือนกันนะ โอ้โหดูไกลๆมันเหมือนไม่เยอะนะ แต่พอมาดูใกล้ๆเนี่ยคือแบบโคตรเยอะ อันนี้ในวินาทีที่ 32 นะครับ ตู้สัตว์เลี้ยงนั่นเอง ไม่มีอะไรมาก ในช่วงวินาทีที่ 36 37 38 ก็จะเป็นเกี่ยวกับตู้ Enchant นั่นเอง ก็เป็น Enchant อัปเกรดสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้แน่นอน เป็นการ random เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าการ Enchant ในภาคนี้เนี่ยเขาใช้เหรียญนะ เนี่ยเหรียญจากในโซนปกติเลย ไม่ได้ใช้เพชรเหมือนภาคก่อนนะครับ ค่อนข้างดีแจ๋วเลยโอเคระบบ Enchant ก็จะมีตู้ของมันด้วยนะครับ จากที่เห็นเนี่ยเป็นโซนใหม่อย่างแน่นอน เป็นตู้แบบนี้เลยนะครับ คล้ายๆตู้กดน้ำ แต่ถ้าสังเกตไปดีๆแล้วเนี่ย จะเห็นได้เลยว่าสมุดเป็นระดับ basic ไม่ใช่เพราะเหรียญนะครับ มันคือการสุ่ม เหรียญเมื่อกี้นี้คือการซื้อ 1 เล่ม 2 เล่มอะไรประมาณนี้นะ แล้วมันก็จะสุ่มมาให้เราว่าเราจะได้แบบธรรมดา rare epic legend mythic secret อะไรพวกนี้ ถ้ามันมีนะ <laughs> โอ้โห และมันจะเฮ้ยโอ้มันเยอะจริงๆนะ มาดูในช่วงวินาทีที่ 38 นะครับ อันนี้เป็น rank อ๋อ ก็คือเป็นภารกิจให้เราต้องไปทำนั่นแหละ อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นๆน่ะ ซึ่งณตอนนี้คือเขา rank up ready แล้ว เห็นไหมพร้อม up rank ไปแล้วนั่นเอง ส่วนดาวนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเอาไว้ใช้ทำอะไรเนาะ เพราะว่าจากที่ดูเนี่ย คือมันต้องทำภารกิจตามที่เขาบอกให้ทำ แล้วก็มาอีกนิดนึงนะครับ ในวินาทีที่ 40 rank up แล้วก็ได้ของรางวัลด้วยนะครับ น่าจะเป็นกองเหรียญ กองเพชร แล้วก็สมุด enchant แต่แป๊บนึงเมื่อกี้นี้ผมเกือบ <laughs> ข้ามไปแล้ว เป็นตู้ผลไม้ครับ ซื้อเพื่อสุ่มผลไม้ ก็เหมือนกับตู้ enchant เลยนะครับ แต่ว่านี้เปลี่ยนมาเป็นผลไม้เนาะ ก็ในภาค X ก็มีนะครับผลไม้เนี่ย แต่ว่าภาคนั้นจะเป็นการสุ่มลงมาตาม map แล้วก็ส่งสัตว์เลี้ยงไปขุดเนาะ แต่ว่าภาคนี้ซื้อตามตู้เลย สะดวกดี ไม่ต้องไปวิ่งหานะครับ มาสุ่มในตู้เลย แล้วก็ขยับมาอีกนิดนึงนะครับ วินาทีที่ 41 ตอนนี้เขาก็เล่นมาในโซนสุสานแล้วนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้แหละว่าโซนไหน แต่จากที่เห็นเนี่ยเขาปลดล็อกฟังก์ชันหมดแล้วนะครับ ทั้งของขวัญที่วาร์ปสเก็ตบอร์ด ก็คือ rank แรกเนี่ยก็เหมือนจะเป็นการแนะนำเกี่ยวกับระบบเกมอะไรพวกนี้มากกว่านะ เดี๋ยวมาสังเกตตรงนี้กันก่อนดีกว่า จะเป็นเหรียญใหม่แล้วนะ เรียกว่าเหรียญไม่ได้ดิมันเป็นทองแท่งนะครับ ก็เหมือนกับการเปลี่ยนสกุลเงินใหม่นั่นแหละในภาคก่อนเนาะ มาดูตรงนี้กันหน่อยดีกว่าครับ อัปเกรด potion ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นการอัปเกรดแบบไหน ถ้าเป็นในภาคก่อนนะครับ มันจะมีน้ำยาอยู่ประมาณ 4 อย่างด้วยกันใช่ไหม Triple Coin Triple Damage Super Lucky แล้วก็ Ultra Lucky นะครับ ซึ่งผมมองว่ามันน่าจะมีแบบประมาณว่าน้ำยาเลเวล1น้ำยาเลเวล2อะไรประมาณนี้ป่ะ ถ้าเป็นเงินก็อาจจะเลเวลแรกก็อาจจะได้คูณ2เลเวล2ก็อาจจะได้คูณ3 ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวต้องรอดูนะครับ ซึ่งในคลิปเขาก็ใช้ให้ดูด้วยนะครับ ในวินาทีที่ 43 พอใกล้ขึ้นนี่ก็อ่านได้ง่ายหน่อย เขาบอกว่ารวมกันเพื่อให้ได้ potion ที่ดีกว่า สีเหลืองๆแบบนี้ก็น่าจะเป็นเพิ่มเหรียญนะครับ แล้วก็มีคูณ2คูณ2นี่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นจำนวนหรือว่ามันเพิ่มเหรียญคูณ2กันแน่ อันนี้ก็ต้องรอเข้าไปเล่นกันจริงๆเนาะ มาอีกนิดนึงในวินาทีที่ 44 ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่รับฟรี potion หรือว่ารับน้ำยาฟรีนั่นเอง จากที่สังเกตในฉากนี้นะครับ เหมือนเขาจะเพิ่งปลดล็อกโซนมาใหม่เลย แล้วก็เข้ารับน้ำยาเลย จากที่ผมคิดนะครับ ไอ้ที่มันคูณ 2 เมื่อกี้นี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นไอ้นี่จำนวน แล้วก็ดาวข้างบนตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ามันมีดาวที่ไม่เหมือนกันเนาะ อันบนเนี่ยเป็น 1 ดาว อันล่างคือ 3 ดาว แล้วก็เป็นคนละน้ำยาด้วยนะ น้ำยาสีฟ้านี้คืออะไรเอ่ย ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เจ้าดาวตัวนี้น่าจะเป็นการบอกถึงระดับของน้ำยามากกว่า มาดูฉากนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ ฉากนี้อาจจะไม่มีอะไรมากมายนะ ในวินาทีที่ 47 มองเข้าไปที่โซนนู้นฮะ ตรงประตูบานใหญ่ๆที่มีแสงสีเหลืองสว่างจ้าโผล่มาเนี่ย อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับ มันคือการปากัวปากัวอะไรสักอย่างนั่นแหละ เอาเป็นว่ามันจะเป็นมินิเกมเล็กๆ ให้เราเข้าไปเล่นประมาณนั้นเนาะ ในวินาทีที่ 49 นะครับ ก่อนหน้านี้ที่เป็นประตูใหญ่ๆที่ผมได้บอกไป อันนี้คือเขาเข้ามาแล้วนะ นี่ครับมันจะเป็นปากัวแบบมินิเกมเล็ก ๆ ให้เราเล่นกันนะ แล้วก็มีการจับเวลาทำสถิติด้วยนะครับ ในวินาทีที่ 52 เนี่ย ก็คือในห้องห้องเดียวกันเลยนะ วิ่งหนีหินอีก โอ้โห แล้วก็เข้ามาอีกเนี่ย แม่ มันเป็น dungeon แล้วเนี่ยทำไปเล่น <laughs> หลบขวานอีกนะครับ แล้วก็นี่ฮะ อ๋อ ผมลืมชื่อนี้ไปได้ไงเนี่ย <laughs> ผมลืมชื่อนี้ไปเลย ในวินาทีที่ 55 นะครับ มันเป็น obby เนาะผมก็เรียกให้มันสับสนไป <laughs> มันคือ obby นะครับ ไม่ใช่ว่าเข้ามาเล่นๆนะ ได้รางวัลด้วยเห็นไหมมีสมุด enchant แล้วก็เพชรน่าสนใจฮะ แล้วก็สิ่งที่อยู่คู่มากับ map Pet Simulator ตั้งแต่ภาคแรกเลยมั้ง เอ๊ะภาคแรกมีไหมไม่แน่ใจ แต่ภาค 2 น่าจะมี ไอ้กล่องใหญ่ๆแบบนี้นั่นแหละ ก็คือหีบสมบัติยักษ์นั่นเองในวินาทีที่ 56 แต่สังเกตที่ map กันสักนิดหนึ่ง map มันคล้ายๆใน Pet Simulator ภาค 2 มากๆนะ ส่วนตัวเนี่ยผมเล่น Pet Simulator ภาค 2 เป็นภาคแรกนะครับ เป็นภาคที่ผมชอบการดีไซน์ map มากที่สุดแล้ว เพราะว่าเขาจะทำให้มันเป็นแบบพื้นที่ของพื้นที่มันเลยนะครับ ไม่ใช่แบบเป็นพื้นที่ที่อยู่ในบล็อกสี่เหลี่ยมอะไม่ใช่นะ มันจะเป็นพื้นที่ระบบนิเวศอะไรของมันเลย อันเนี้ยดี แต่จากที่ดูเนี่ยน่าจะเป็นพื้นที่ที่แยกออกมานะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นพื้นที่ที่แยกออกมา อันนี้คาดเดานะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้โห แล้วก็มาสู่ในช่วงนาทีที่ 1 กับอีก 3 วิ โอ้โห ผมอัดมาตั้งชั่วโมงหนึ่งเพิ่งมาถึง คือรายละเอียดมันเยอะจริงๆนะครับ มันไปไวมากแล้วก็ทิ้งรายละเอียดไว้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว มาดูในฉากนี้กันบ้างดีกว่านะครับ จะมีเหรียญสกุลเงินใหม่ขึ้นมา เป็นเหรียญสีขาว แต่ว่าในโซนนี้ยังเป็นแท่งทองอยู่เลยนะ อ่ะค่อยว่ากัน แต่ว่าสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยเนี่ยคือแบบทำไมเขาไม่ทำแบบนี้ตั้งแต่ภาคก่อน ภาค X จำได้ไหมครับ มันมีโซนใต้น้ำใช่ไหมแต่ว่าโซนใต้น้ำ <laughs> ในนั้นเนี่ยคือสุดท้ายเราก็เดินอยู่ดีใช่ไหมเราไม่ได้ว่ายน้ำแบบนี้นะครับ ในนี้คือการว่ายน้ำเลยนะเออนี้ผมชอบ คือมันอาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรมากมาย แต่ว่าผู้สร้างเนี่ยเขาใส่ใจประมาณนี้ดีกว่า มาดูตรงนี้กันหน่อยดีกว่านะครับ มันมีตรงนี้ฮะตู้ potion ระดับ 2 ด้วย มันคือยังไง ก่อนหน้านี้ก็มีอัปเกรดใช่ไหมอันนี้เป็นตู้ potion 2 คือยังไงอะหรือผมคิดมากเกินไปเอง อาจจะเป็นแบบประมาณนี้ป่ะ พอปลดล็อกโซนไปได้สูงๆมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะมีน้ำยาขายแบบยังเป็นแบบสุ่มอยู่นะ แต่ว่าจะเป็น tier ที่สูงขึ้นไปอีก อย่างเช่นโซนแรกๆเนี่ยก็อาจจะได้ตู้ potion แบบ tier 1พอมาโซนนี้เนี่ยก็เป็น tier 2ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนั่นแหละ ก็เอาง่ายๆมันคือตู้สุ่ม potion ระดับ 2 แล้วกัน ส่วนอัปเกรดก็น่าจะต้องเอา tier 2เนี่ยไปอัปเกรดอีกทีเพื่อให้ได้เป็น tier 3แล้วก็ต้องมาดูอีกทีนะครับว่าน้ำยาเนี่ยมันมีถึง tier ที่เท่าไหร่บ้าง มาที่นาทีที่ 1 กับอีก 6 วินาทีนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันอยู่ตรงไหน แต่นี่ฮะ มีของลูกเล่นอะไรให้เราเล่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับในภาคนี้ อันนี้ก็จะเป็นธงนะครับ จากรายละเอียดข้างล่างที่เขียนไว้เนี่ยคือ super charge เป็นการชาร์จสัตว์เลี้ยง คือยังไงเอ่ยอันนี้สัตว์เลี้ยงมันดีดป่ะ <laughs> ใช่ไหมไม่น่าจะใช่นะ แต่ว่าธงที่เป็นรูปเพชรอันนี้เนี่ยก็น่าจะเดาไม่ยากนะครับ น่าจะเป็นแบบได้เพชรเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ป่ะ โดยการใช้งานของธงพวกนี้เนี่ยคือต้องเอาไปปักไว้ในพื้นที่ที่ต้องการนะครับ มันจะอยู่ได้ 5 นาที พอไปปักแล้วเนี่ย แล้วก็ให้สัตว์เลี้ยงเนี่ยไปฟาร์มในพื้นที่ที่ใกล้ๆธง มันก็จะได้เอฟเฟกต์ของธงนั้นๆไปนะครับอ่ะมากันอีกนิดนึงนะครับ นาทีที่ 1กับอีก 8 วินาที ก่อนที่จะไปดูเจ้าโหลใหญ่ๆอันนี้เนี่ย ผมเพิ่งสังเกตว่าเขาใช้น้ำยาด้วยนะก็ไม่มีอะไรมากหรอก อ่ะ มาดูที่โหลกันดีกว่า โหลนี้เป็นการสุ่มเกิดนะครับทุกคนเป็นอีเวนต์เนาะ โดยจากที่ผมดูมานะครับ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า มันทำอะไรได้ แต่วิธีการทำงานของมันเนี่ยก็คือเราจำเป็นจะต้องขุดเหรียญนะครับ แล้วมันก็จะเพิ่มไปที่โหลของมัน แต่พอเต็มแล้วเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าเราจะได้อะไรบ้างนะ อาจจะเป็นโบนัสอะไรพวกนี้หรือเปล่า ก็เป็นไปได้นะ แล้วก็นี่นะครับ คือเขาใส่ใจจริงๆฮะทุกคน ในนาทีที่ 1 กับอีก 16 วินาที เขาไม่ได้แค่ทำโซนใต้น้ำแล้วก็ลงไปว่ายได้อย่างเดียวนะครับ เขาสร้างระบบนิเวศภายในโซนนั้นขึ้นมาด้วย มีปลาว่ายแบบไม่ใช่แค่ตัว 2 ตัวด้วยนะ เป็นฝูง โอ้โห ใส่ใจมากๆอันนี้ แต่จากที่ดูเนี่ยฟังก์ชันต่างๆ มันหายไปหมดเลยนะ แต่มีข้อความด้านล่างเขียนไว้ด้วยนะครับ ประมาณว่าเวลาหยุดทำงานใช่ไหมแล้วก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าแต่ละโซนเนี่ยมันมี obby เป็นของตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับในนาทีที่ 1 กับอีก 20 วินาที นี่ครับมาแล้วนะครับ ปืนใหญ่ โอ้โห นึกว่าจะหายไปแล้วนะ แต่มาดูตรงนี้ก่อนดีกว่า นี่ฮะ เจ้าตรงนี้ก่อนหน้านี้มันเป็นรูปบ้านใช่ไหมอันนี้มาเป็นปุ่ม control อะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับ map ก่อนหน้านี้ก็คือการ warp นั่นเอง สรุปรูปบ้านมันคืออะไรกันแน่ <laughs> ไม่แน่ใจ หรือมันคือฉากเมื่อกี้นี้ที่พูดไปก็น่าจะเป็นไปได้ แล้วก็มาอีกนิดนึงในจังหวะที่ปืนใหญ่ยิงเนี่ย จะเห็นได้เลยว่า map เนี่ยมันใหญ่มากๆนะครับ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่ว่าเหมือนรวมทุกอย่างไว้ในที่เดียวเลยเวลาใช้ปืนใหญ่หรือว่า warp เนี่ย อารมณ์มันจะ warp แบบ smooth มากๆ ไม่จำเป็นต้องตัดฉาก เปิดฉากอะไรประมาณนี้ไม่น่าจะมีแล้ว แล้วก็ฉากนี้นะครับในนาทีที่ 1 กับอีก 24 วิในตู้ Egg Machine ก็จะเป็นการเปิดไข่ได้เยอะขึ้นนะครับ ก็น่าจะคล้ายๆกับการซื้อที่ใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่มอ่ะ แล้วก็มาอีกนิดนึงในฉากนี้ ก็น่าจะต่อเนื่องจากอันที่แล้วเลยนะ ที่ซื้อเปิดไข่เพิ่มมากขึ้นน่ะนี่ครับจะเห็นได้เลยว่าเปิดได้สูงสุดที่ 11 ตัวเลยนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ตันนะครับ แต่มันสามารถอัปเกรดเปิดสัตว์เลี้ยงได้เยอะมากขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเจอกับเครื่องอัปเกรดสัตว์เลี้ยงให้เป็นระดับ golden มีเหมือนกันฮะ แต่เหมือนจะใช้เยอะขึ้นปะใช่ไหมใช้สัตว์เลี้ยง 10 ตัว เพื่ออัปเกรดเป็นสัตว์เลี้ยง golden 1 ตัว แต่ไม่รู้นะครับว่ายังใช้ระบบเปอร์เซ็นต์อยู่หรือเปล่านะ แบบ 1 ตัวโอกาสที่จะทำเป็น golden ติดเนี่ย 10% 20% อะไรประมาณนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ หรือว่าล็อกไว้เลยว่าจำเป็นจะต้องมีสัตว์เลี้ยงตัวเดียวกัน 10 ตัว เพื่อที่จะเอามาอัปเกรดเป็น 1 ตัวที่เป็น golden 9 ตัว 8 ตัวแบบนี้ไม่น่าได้นะมาที่ระบบต่อไปกันบ้างดีกว่านะครับ ในนาทีที่ 1 กับอีก 36 วินาที กับพื้นที่ในการตกปลานั่นเองโอ้โห เดี๋ยวเหมือนเขาจะพยายามทำให้เกมมันมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะ ไม่ใช่ว่าสุ่มสัตว์เลี้ยงเพื่อให้ดีขึ้นแล้วก็ไปขุดให้ได้เร็วขึ้น ไม่น่าจะมีแค่นั้นแหละ เพราะอย่างที่เห็นครับ มันมีการตกปลาด้วยฮะ <laughs> มันมีการตกปลาด้วย แล้วตอนนี้ผมก็เริ่มแน่ใจแล้วไอ้เจ้าระบบที่เป็นฟังก์ชันรูปบ้านเนี่ย น่าจะเป็นการวาร์ปมายังพื้นที่ที่เป็นแบบเนี้ย ก็อย่างที่เห็นไปนี่แหละ มันไม่ใช่มีแค่เกมเดียวใน map เดียวแล้ว มันมีหลายเกม ก็น่าสนใจดีนะครับ การตกปลานี้ก็จะได้ไอเทมมาด้วยนะ ได้เห็นไปแล้วล่ะก่อนหน้านี้แต่ยังไม่รู้นะครับว่า อ๋อ อันนี้ใช่ขวดโหลไหมน่าจะใช่นะนี่น่าจะใช่ไอเทมชิ้นนี้มาที่ฉากต่อไปนะครับ ตู้รวมสัตว์เลี้ยงก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับฟิวสัตว์เลี้ยงเพื่อให้ได้สัตว์เลี้ยงที่ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็อันนี้ครับ map นี้มีใครเคยเล่นบ้าง map ขุดดินนะครับ ก็มีใน Pet Simulator 99 เช่นเดียวกัน ตกปลามีแล้ว obby มีแล้ว ขุดดินก็มีเหมือนกันนะโอ้ยแล้วผมก็เพิ่งสังเกตเห็นด้วย เหรียญใช้เหรียญของ map ภาค X ด้วยนะครับ เป็นเหรียญแฟนตาซีนะ มาอยู่ในนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งการขุดนี้ให้อะไรบ้างยังไม่มีข้อมูลเปิดเผยออกมานะ เดี๋ยวรอเล่นทีเดียวเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็นี้ครับ ในนาทีที่ 1 กับอีก 49 วินาที มาใน map obby อีกแล้วนะครับ แต่ว่าจะไม่ใช่ผ่านอุปสรรคด่านต่างๆ แต่เป็นการห้ามตกนั่นเอง ก็จะเป็น obby อีกรูปแบบหนึ่งเนาะ นี่ครับ ห้ามเหยียบเส้นสีแดงด้วยนะ แล้วก็ข้างหน้านี้มีป้ายยิ้มกับป้ายร้องไห้ ก็น่าจะเป็นแบบตรงนี้ไปง่ายนะ แต่ว่าอุปสรรคเยอะหน่อย ก็อีกป้ายหนึ่งนะครับที่ร้องไห้ ก็น่าจะเป็นไปยากหน่อยแต่ว่าระยะทางสั้นอะไรประมาณนี้ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ ในนาทีที่ 1 กับอีก 54 วินาที ในตรงนี้นะครับ ถ้าใครจำได้ปราสาทแบบนี้โซนแรกเลยฮะจำเป็นจะต้องมีกุญแจเพื่อเอามาปลดล็อกก่อนนะ ก่อนหน้านี้ที่เป็น obby อะไรพวกนั้นนะที่เป็นเกมแนวอื่นออกไปเนี่ยน่าจะเป็นการปลดล็อกโซนแล้วก็เข้าไปเล่นได้เลย ประมาณนั้นมากกว่านะ แต่นี้ก็จะเป็นห้องห้องหนึ่งที่จำเป็นจะต้องหากุญแจ ซึ่งกุญแจนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าได้มาอย่างไง อาจจะเป็น rank หรือว่าปลดล็อกโซนทุกโซนก่อนก็เป็นไปได้นะ ซึ่งข้างในนี้มีอะไรเพียบเลยครับ เป็นปราสาทแมวนะ แล้วก็มี King Cat ด้วย ก่อนอื่นมาดูที่ตรงนี้ดีกว่านะครับ มีตู้ spin แล้วก็ตู้เพชรที่จำเป็นจะต้องมีกุญแจก่อน แล้วก็โหวต boost อันนี้ coming soon ยังไม่มานะ ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับการโหวตที่ผู้พัฒนาเอามาโหวตให้กัน ก็คือการทำให้ชุมชนในเกมเนี่ยมีส่วนร่วมกับการอัปเดตเกมด้วย น่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่า แล้วก็สิ่งที่ตามมาอีกอันนึงนะครับ Trading Plaza ดีก็ตามมาเช่นเดียวกันนะ โดย Trading Plaza นี้นะครับ จากการคาดการณ์ของผมน่าจะขายได้มากกว่าสัตว์เลี้ยงอย่างแน่นอน ก่อนหน้านี้ในภาค X เนี่ยเราขายได้แต่สัตว์เลี้ยงใช่ไหมพอมาภาคนี้เนี่ยสามารถขายไอเทมได้ รวมถึงสมุด Enchant ก็น่าจะขายได้ด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีเนาะ น่าสนใจน่าสนใจ มาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเจอฉากที่เป็นเหมืองเพชรนะ ก็น่าจะมาเช่นเดียวกันนะครับ กับที่ฟาร์มเพชรนั่นเอง แล้วก็มีพื้นที่สำหรับ VIP ด้วย และในฉากนี้นะครับ นาทีที่ 2 ก็อีก 8 วินาทีสำหรับเจ้าอุกกาบาตมาในภาคนี้เช่นเดียวกัน และผมคิดว่าก็น่าจะมีอุกกาบาตใหญ่เช่นเดียวกันนะ แล้วก็มาอีกนิดนึงนะครับ จะเป็นไอเทมที่เป็นโหลเช่นเดียวกัน แต่ว่าเป็นขนาดที่ใหญ่กว่า ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ แต่ก็น่าจะเป็นโบนัสนั่นแหละ แล้วก็ฉากนี้นี่ผมเอ๊ะนิดนึงนะครับ ในนาทีที่ 2 กับอีก 13 วินาที เราสามารถเรียกอุกกาบาตได้นะครับ ไม่รู้โซนไหนเหมือนกัน แต่ก็น่าจะอยู่ในโซนที่ลึกพอสมควรนะ แต่ไม่ใช่ว่าเสกได้เรื่อยๆนะครับ มันมีเวลา cooldown ของมันอยู่ จะเห็นได้เลยว่าต้องใช้เวลา cooldown ประมาณ 1 วันเต็มๆนะครับ 24 ชั่วโมงนะ เอ๊ะถ้ามันเรียกอย่างนี้ได้แสดงว่ามันจะเกิดเองตามธรรมชาติไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีเนาะ มาดูสมุด Enchant กันอีกรอบฮะ อ่ะจริงด้วยเห็นไหมสมุด Enchant สามารถ trade ได้นะครับ สมุดนี้ที่เห็นเนี่ยคือระดับ Mythical นะ โดยความสามารถเนี่ยมีโอกาสที่จะส่งสายฟ้าไปทำลายพวกกองเหรียญได้นะครับ น่าสนใจมากๆ คือแบบมันเริ่มมีความหลากหลายมากขึ้นแล้ว ไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงเนี่ยเก่งขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่แล้วนะครับ จะมีความสามารถแบบแปลกๆโผล่มาด้วยอ่ะมาในนาทีที่2นะครับกับอีก 20 วินาที กับตู้รวมคอลเลกชันก็มาเช่นเดียวกัน แต่อยู่ตรงไหนอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ โซนแรกเปล่าไม่รู้นะ หรือว่าใน Trading Plaza แต่ก็มีมาเช่นเดียวกันนี่ครับในฉากนี้อย่างอลังการเลยฮะเปิดสัตว์เลี้ยงกี่ตัวเนี่ย โคตรเยอะเอาเป็นว่าสบายแน่นอนนะครับในการเปิดสัตว์เลี้ยงเนี่ยแต่โดยส่วนใหญ่แล้วที่ได้เนี่ยก็คือ มาที่หน้านี้นะครับในนาทีที่2กับอีก27วินาทีเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับระบบการ trading นะครับก็คล้ายๆแบบเก่าอยู่นะแต่ว่าจะมีความแบบดูสบายตามากยิ่งขึ้นมันดูดีมากยิ่งขึ้นนะประมาณนั้นแต่ว่าโอเคแต่ทุกคนเห็นอะไรไหมเอ่ยตรงนี้ครับสัตว์เลี้ยงที่เขาจิ้มอยู่เนี่ยคือสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ซึ่งมันมีเลเวลด้วยครับก็คือความสามารถในภาคที่แล้วนะจะแข็งแกร่งกว่าสัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดของเราโดยภาคนี้ก็เช่นเดียวกันแต่ว่ามีระบบเลเวลเข้ามาด้วยจากที่ผมเห็นเนี่ยมีแค่ตัวใหญ่นะตัวเล็กไม่มีซึ่งเลเวล8บวก 20% damage แล้วก็มีข้างล่างตรงนี้ด้วยครับมันเขียนว่าว่างเปล่าอยู่แสดงว่าน่าจะต้องเอาอะไรเข้ามาใส่นะในนี้น่าสนใจน่าสนใจแล้วก็ฉากนี้นะครับในนาทีที่2กับอีก31วินาทีซึ่งฉากนี้น่าจะเป็น Trading Plaza และมีบูธขายด้วยแล้วก็ให้เห็นสัตว์เลี้ยงที่เพียบเลยนะครับ <laughs> ไม่รู้จะเยอะไปไหนแล้วก็นี่ฮะไททานิกก็มาโอ้โหแล้วระบบนี้ก็เพิ่งมาในช่วงท้ายเนี่ยนะระบบ rebirth ครับมาดูกันฮะว่าจะได้อะไรบ้างอันนี้เป็น rebirth 1น่าจะเป็นการ rebirth ครั้งแรกเลยมั้งมี teleport สามารถไปได้ทุกที่เลยแล้วก็สัตว์เลี้ยงเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็ได้กุญแจปราสาท นี่ไงต้อง rebirth ก่อนครับถึงจะได้เจ้ากุญแจชิ้นนี้มาแล้วก็รางวัลเล็กๆน้อยๆแสดงว่าไอ้เจ้ารูปบ้านอันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นการไปที่ gameplay อื่นใน map นี้มากกว่านะแต่ว่ายังไม่สามารถ warp ได้ในช่วงแรกก็คือเราจำเป็นจะต้อง rebirth ก่อนนั่นเองแต่แม่ระบบการ rebirth มันก็ต้องมาคู่กับการอะไรครับอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยแน่นอนฮะมันจะต้องมีบางอย่างที่จะต้องถูก reset ไปนั่นเองนั่นก็คือเหรียญแล้วก็พื้นที่นะครับสองอย่างนี้จะถูก reset นะนอกนั้นก็จะถูกเก็บไว้หมดเลยโดยจุด rebirth จะอยู่ที่ตรงนี้นะเจ้าแมวไททานิกยักษ์ผมเรียกให้มันดูอลังการทำไมเนี่ยก็คือเจ้าแมวสีทองตรงนี้เลยนะครับน่าจะเป็นโซนสุดท้ายนั่นแหละแล้วก็ช่วงสุดท้ายนะครับ Pet Simulator 99 พร้อมกับวันปล่อย map นี้ให้เราทุกคนได้เล่นกันนะครับในวันที่1เดือนธันวาคมปีนี้นั่นเอง โอเคฮะคลิปนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับช่องนี้ก็เป็นช่องใหม่ที่ผมได้เปิดขึ้นมาเพื่อทำเกมแนว เอาเป็นว่าเกม Roblox ซะส่วนใหญ่แล้วกันแล้วก็จะมีเกมอื่นๆเข้ามาด้วยเล็กๆน้อยๆนะถ้าชอบกันก็ฝากกดติดตามกันได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม